ชมต่อครับรางที่เก้า คะแนนไล่มาสองต่อหกครับ ลูกนี้ตียากดูน้องเขาจะซิกออก ได้ไหม ลูกนี้ลูกมันคุมกันอยู่ ดูครับ โอ้ยออกสวยด้วยครับ ตีลูกนี้สวยมาก นั่นแหละมันก็จะสวนครับสวนก็ไม่เปลี่ยนครับถ้าไม่จอดนะ
เข้ามาก่อน
ปัก ยังเสียอยู่ครับ
ตีกันโดนๆหน่อยดิ
<laughs> เจ้าของตีจอดบ่ล่ะนะยุง ครับพี่ก็จะเข้ามา จ๊อกโอ้ยหลุดด้วย ลุงช่างเหลือสองน้องนี้เหลือหนึ่งครับพี่เจี๊ยบก็เหลือหนึ่งตอนนี้ลูกเป็นรองเยอะเลย เดี๋ยวลูกคมลูกนี้ครับดีขนาดไหนเปลี่ยนครับ เผื่อจันวิ่ง
ไม่ตั้ง
มันไม่หนุนแก่นมันคงไม่วิ่ง
ดูหน้าพอดี
ดู ด่งชัยภูมิจะตีครับลูกนี้ ตีลอยปักโอ้โห นั่นแหละตีไม่ได้ครับ ก็เหลือลูกเดียวลุงช่างเหลือสองพี่เจี๊ยบเหลือหนึ่งครับ ลูกเป็นต่อเยอะ พี่เจี๊ยบเหลือลูกหนึ่ง นั่นแหลมเข้ามาเปลี่ยน
สวย
แสบ ทำให้ลุงช่างตียาก ดูลุงช่างตีครับ ยังตีเต็มร้อยอยู่นะครับสองสองเกมแล้วยังไม่ผิด มาปังโว้วโว้วโว้วโว้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าวลุงช่างตีไปต้องดีมากยังไม่ผิดสักลูกเลย ได้สองแล้วด้วยครับ สามสี่เป็นสิบ เป็นสิบสองแล้วลุงช่างโหดแท้ตีไปตองไม่ผิดสักลูกเลยจอดเยอะด้วยครับ ขณะที่มือตีผิดสี่ลูกครับสองหัว สิบ ต่อสองครับตอนนี้ เริ่มห่างแล้วครับ ซุปเปอร์ช่างขึ้นมา ยับ ให้ออก พี่เจี๊ยบกลัวโดนตีจอดนะดิ เลยออกห่างแก่นนะ <laughs> คะแนนสิบต่อต่อสองครับตอนนี้ ยังไม่รู้ใครจะเจมครับ โอ้ปาลำเกียรติเข้าดี ตีรถเปล่าชัวร์รอบนี้ ลุงช่างไม่ตีไปตองแม่นแท้วันนี้ ยังไม่ผิดสักลูกเลยครับสองสองเกมแล้วเนี่ย
ก็ขู่เขาไปอย่างนั้นนะลูก
และจอดจอดเยอะด้วย <laughs> อ่าดูลูกตีครับปัง โอ้ลูกนี้เริ่มได้เปรียบครึ่งลูกอีกแล้วนะครับ ลูกนี้ปาลำเกียรติเข้าก็น่าจะเปลี่ยนครับเพราะว่าห่างพอสมควร เปลี่ยนมา ไม่เปลี่ยนด้วย หรือเปล่า เปลี่ยนนะน้องก็จะไปตีละ เปลี่ยนไหมลุงช่าง อ่าครับ น้องก็จะตี ตีถูกได้เปรียบครึ่งลูกเหมือนเดิมโอ้โหเกือบข้ามหัว ฉีกหัวมา เขาเขาตีตีเพื่อกะจอดครับดูลักษณะการตีเหมือนจะให้ลงใต้ลูกจอดแทนประมาณนั้น ยุงเข้ามาลุดครับ เสียเปรียบลูกลูกเต็มแล้วนะครับ คือเจมได้เลยหัวนี้ เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อืมตี ชิดเยอะตีอย่างเดียว ลุงช่างยังตีเต็มร้อยครับตีเกมอย่างเดียว นั่นแหลมเหลือลูกเดียวครับตอนนี้สองลูกได้เปรียบอยู่หนึ่งลูก โอ้ไปวัดที่พี่เจี๊ยบเหรอ ลุงช่างมาปัง โดนครับ พี่เจี๊ยบได้ตีแน่ๆรอบนี้ <laughs> นั่นแหลมต้องเข้าเปลี่ยนนะครับลูกนี้ถ้าไม่เปลี่ยนนี่มันเกมได้เลยเพราะลุงช่างตีอยู่แล้วครับ ว้าวเข้าด้วย ตาตี
ไม่ได้นะ
อ่าดูลุงช่างตีครับลูกนี้ ทำสมาธิ <laughs> อ่าดูลุงช่างตีครับลูกนี้ ปังว้าว วู้วู้วู้ ตีจอด <laughs> นั่นแหละหมดหมดแล้วครับต้องตีจอดอย่างเดียวนะแรม จอดขึ้นเท่านั้นที่จะได้เปรียบ <laughs> อ่าดูลุ้นลูกตีครับเสียสองแต้มอยู่นะครับนั่นแรมจะตีจอดคืนได้ไหมปังเกมครับ ลุงช่างตีเปตองคักแท้วันนี้ ตีจอดหลายลูกครับตีจอดแบบ นิ่งสนิทหลายลูกเลย เป็นว่าทีมซุปเปอร์ช่างชนะทีมชูบางใหญ่ไปเข้ารอบไปก่อนครับชูบางใหญ่ก็ตัดล่างต่อ แข็งเหมือนกันครับอีกสายหนึ่งเข้ามาดูว่าใครจะเข้ารอบครับ